ตำนานผีกระหังเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีพื้นบ้านของไทย โดยมีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อวิถีชาวชนบทในอดีต โดยเฉพาะในภาคกลางของประเทศไทย ตำนานนี้มีหลายเวอร์ชันและรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่โดยรวมแล้วจะมีลักษณะสำคัญของผีกระหังก็คือ ผีผู้ชายที่ใช้กระด้งแทนปีก และใช้สากตำข้าวหรือสากกระเบือผูกติดกับขา เพื่อใช้แทนหาง ตกกลางคืนก็จะบินออกหากินของเน่าของสกปรก ลักษณะเช่นเดียวกับผีกระสือ และไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าผีกระหังเกิดขึ้นเมื่อใด แต่มีความเชื่อกันว่าผีกระหังมีที่มาจากผู้ที่เล่นไสยศาสตร์ แต่ไม่สามารถควบคุมอาคมได้ จนคุณไสยมนต์ดำเข้าตัวเอง ชาวบ้านจะใช้วิธีป้องกันตัวจากผีกระหัง โดยอาจจะใช้เครื่องรางหรือคาถาป้องกันตัว หรือบางพื้นที่จะผูกใบหนามหรือไม้หนามไว้รอบบ้าน เพื่อขัดขวางการบินของกระหัง ตำนานผีกระหังจึงสะท้อนความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์และกฎของการใช้เวทมนต์ในสังคมชนบทไทย รวมถึงเป็นเรื่องเล่าที่สร้างความระมัดระวังต่อการประพฤติผิดศีลธรรมในวิถีชีวิตของคนในอดีต ปัจจุบันเรื่องเล่าเหล่านี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของคนไทยในรูปแบบนิทานพื้นบ้านหรือเรื่องเล่าสยองขวัญ และถูกดัดแปลงไปในภาพยนตร์หรือสื่อบันเทิงต่างๆ เพื่อให้ทันยุคทันสมัย